เอ็ม เหลิงพ่อรวยอยากมีเพื่อนไฮโซ ติดหนี้มหาศาล หม่ำเคลียร์ใจทำไมไม่ด่า หม่ำ จ๊กมกควงเอ็มบุษราคัมลูกสาว เปิดใจในรายการตีสิบเดย์โดยตอนหนึ่งได้เล่าย้อนเหตุการณ์ ลูกสาวโดดเรียนไปดูหนังกับเพื่อน เอ็มเผยกำลังอยู่ในโรงหนัง พ่อโทรมาระเบิดลง กลับบ้านไปพ่อไม่ตี ลงโทษให้คัดลายมือเหมือนเด็ก เอ็มอยู่ม ห้าแล้ว เลยเขียนจดหมายระบายความในใจ กะทำให้พ่อเข้าใจ เพราะพ่อก็เคยเป็นวัยรุ่น เอ็มแค่คิดว่าเป็นรสชาติหนึ่งของชีวิต แต่ไม่เลย พ่อก็มองมุมของพ่อ หม่ำกล่าวว่าเราคิดว่ามีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งที่สอง หัวอกพ่อ ลูกผู้หญิงโดดเรียนกับใคร ไปกับเพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชาย ด้านเอ็มเผยว่าพ่อมองว่าเราเชื่อฟังครูได้ แต่ทำไมไม่เชื่อฟังพ่อ แต่เราก็คิดมุมของเรา ตอนนั้นเป็นวัยรุ่น เอาความคิดเราเป็นที่ตั้ง ก็งัดกันเลย ไม่คุยกัน ถามว่าไม่คุยกันเป็นเดือน เอ็มกล่าวว่าไม่คุยกัน เลี่ยงกัน เราเหมือนกันเวลาโกรธโมโหจะไม่ระเบิดอารมณ์ใส่กัน จะเงียบ โดยหม่ำยอมรับว่าคุยกันแล้วกลัวจะหนักกว่าเดิม เราทำงานกลับมาก็เข้าห้อง ส่วนเอ็มบอกด้วยว่าเงียบทั้งคู่ จนคนที่อึดอัดคือแม่ พยายามเป็นกาวใจจนท้อ ถามว่ายอมคุยกันเพราะอะไร เอ็มเล่าว่ามีรายการมาติดต่อให้พ่อไปไดรฟ์กอล์ฟสอนลูกสาว เอ็มไม่อยากไป แต่ด้วยเวลาเหมาะเจาะเหมือนพรหมลิขิตว่าจะต้องคุยกันแล้ว เราเลยสวมวิญญาณนักแสดงคุยกัน เราเลยตามเลยไปเลย แล้วไม่พูดเรื่องนี้ขึ้นมาอีกเลย กลัวเสียฟอร์มทั้งคู่ หม่ำยอมรับว่าจริงๆอยากคุยกับลูก แต่ไปคุยก่อนก็จะหาว่าใจอ่อน เราพ่อเว้ย เอ็มยังเผยเหตุการณ์ตอนกลับมาจากเมืองนอกเหลิงมาก เหลิงว่าพ่อเรารวยมีเงิน เราอยากมีเพื่อนไฮโซ อยากอยู่ในกลุ่มนั้นบ้าง พยายามเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เป็น ใช้เงิน ไปกินกับเพื่อน ซื้อของทำโน่นทำนี่ รูดเข้าไปกดเงินสดมาใช้ ตอนนั้นทำงานโรงลาบร้านอาหารพ่อทำด้วย เที่ยวด้วย ตื่นเที่ยง เที่ยวกว่าจะกลับก็เช้าแล้ว วนลูปเรื่อยๆ บอกเพื่อนวันนี้ไม่ไปไม่มีเงิน ไม่มีใครเชื่อ เฮ้ยลูกหม่ำไม่มีเงินได้ไง มาเหอะ หม่ำกล่าวว่า พ่อบอกแล้วก็ไม่ฟัง ผมพูดสั้นๆเลย วันหนึ่งที่เอ็มมีครอบครัว เอ็มจะนึกถึงเงินเหล่านี้ ถามว่าพ่อจะต้องไปจ่ายหนี้ให้ บอกพ่อว่าไง เอ็มเล่าว่าโทรไปหาผู้จัดการพ่อ มีเรื่องเด่วนจะคุยกับป้าป๋า บอกพ่อเอ็มติดบัตรเครดิต สี่แสนกว่าบาท พ่อช่วยจ่ายให้ก่อนได้ไหม เอ็มจะไม่ใช้ตังค์แบบนี้อีกแล้ว พ่อก็บอกเออเออเดี๋ยวโอนให้ แค่นี้จบ ก่อนจะวางสายพ่อพูดว่า เดี๋ยวเรามีเรื่องต้องคุยกัน ต้องโดนด่าแน่ เงินโอนมาใช้หนี้หมดหลังจากนี้ ใช้เงินเป็นแล้ว พ่อก็ยังไม่ด่าอยู่ จนเป็นปี อยู่ด้วยความระแวง พ่อไม่ด่าสักที อยากกราบเท้าพ่อ ช่วยด่าเถอะ จนบัดนี้ยังไม่ได้ยินคำด่านั้นเลย ด้านหม่ำบอกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรกับคนที่พลาดไปแล้ว เขาได้รู้แล้วว่าเงินสี่แสนเป็นเงินมหาศาลแค่ไหน ถ้าคนวัย ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ คิดไม่เป็น อยากเกิดเป็นคนดีกว่า เขาคิดได้แล้ว ทำไมพ่อไม่ด่า เขารู้สึกผิดแล้ว ถามเรื่องน้อยใจลูกบ้างไหม หม่ำกล่าวว่า น้อยใจลูกเป็นเรื่องปกติ ถ้าลูกไม่ฟัง ยิ่งตอนกลับจากเมืองนอก นั่งคิดเรื่องลูกทุกวันจนเครียด เขาเที่ยวทุกวันไม่รู้จะทำยังไง เลยเลือกจะไม่พูดเลือกที่จะไม่ด่า ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ